หลังจากที่ฟาติมาเนี่ยผิดหวังกับการคำตัดสินของกรรมการนะวันนี้ เป็นธีมที่แบบ test ความครีเอทีฟของเราอีกแล้วคือ I just came from จุดจุด แปลว่าอะไร ตีความได้หลากหลายมาก ฉันมาจากอะไร เราจะเล่นแง่มุมไหนดี กูรู้ละ กูมี อ่ะโอเคเรามี ในหัวละ มีธีมในหัวละ อันนี้เป็นอะไร ปอมปอมหรอ ยังไงดียากมากเลย เฮ้ยเอาจริงพอมานั่งคิดจริงๆอะคือยากเหมือนกันนะ เฮ้ยแกร อีบามึงจะแต่งเป็นอะไรบอกมาสิ อ้าวพี่เจ นะตอนนี้ กิมมิคช่องเราคือ
ไม่รู้
แมวกวนเอไหนนะเราเปลี่ยนเราเอาไหนดีนะ รู้ละ รู้แล้วรอบที่200เอาจริงผมมันเยอะมากเลยอะ เลือกอันไหนดีอะ เออความแปลกใหม่ความแปลกใหม่ เอออย่างนี้แหละ เอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ ธีมของฉันวันนี้ก็คืออะไรรู้ปะ ฉันมาจากดาวแมว
อะไร
ที่อยู่คนละกาแล็กซี่ กับโลก บนดาวของฉันนั้นทุกคนมีใบหน้าเหมือนแมว และมีผิวสีม่วง ภายในมือถือปอมปอม เพราะว่า เราเป็นนางเชียร์เราจะเชียร์ตลอดเวลา
อุ้ย
เป็นไงคอนเซปต์ เราก็ต้องแต่งตัวเป็นนางแมว เป็นนางแมวเป็นนางเจือดาว ทุกคนหาเสื้อนางเจือดาวเร็ว มาเอาเป็นว่า เราไม่แต่งอะไรเองละ เราก๊อปมาเลย ไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าก๊อปคนอื่นนะก๊อป อันไหนมันใส่มาเป็นชุดเราเอานั่นแหละ จบ ให้มันจบตรงนี้เลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีคนแอบมามองมีคนแอบมอง มีคนแอบมองนะทุกคน เฮ้ยเยคนนี้มันแอบมองกูว่ะ เดี๋ยวนะเรามีลายเสือดาวอื่นไหมเนี่ย ทานโทษนะคุณนะอุ๊ยอุ๊ยเจอแล้ว อุ๊ยโอเคเอาอันนี้ดีกว่าเพราะว่ามันจะดูคอนทราสต์กว่าเนาะ ทุกคนว่าไงเรามีโอกาสที่จะชนะป่ะ เออ ดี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 
<laughs> ใครตอบเลย
ดีไม่มีใครตอบเลยโอ้ยเศร้าเวอร์ เดี๋ยว รองเท้าอันไหนดี ถ้าเป็นรองเท้าลายนี้ล่ะ กรรมการจะอึ้งไหม
ก็อึ้งเลย
เอ้ย เฮ้ยแก ตึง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  อึ้ง อึ้ง
It just came from
<laughs> เบเบเหรอ
ไอสัตว์
อึ้ง เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว
Oh my goodness ใครเป็นคนแรกนะ ใครเป็นคนนั้น
อันนี้ฟิตเนสอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย แกมันได้เหรอ
I can find
เฮ้ยแกมันได้จริงๆเหรออย่างนี้ก่อน เอาดีๆ เอาดีๆเออนี่ฉันมาจาก Cat Planet พิมพ์ก่อน Cat Planet แมว แมว แมวเป็นหวัดเนาะ
อืม
<laughs> อุ้ยดีซ่าน คุณหนูพบแพทย์ด่วน เอาอย่างนี้มึงโหวตให้กูหรือเปล่าแค่นี้แหละ
กู ไม่ต้องโหวตให้กูเพราะกูลืมกดกูมัวแต่พิมพ์อยู่
เอา
มัวแต่พิมพ์อ่ะพิมพ์ไม่ทัน
พิมพ์อะไร ไม่ได้พิมพ์ในเกมด้วยใช่ไหม
พิมพ์ พิมพ์ในเกม
เราไม่
แต่ว่า แล้วพิมพ์ก็ไม่เสร็จแล้วก็อ้าวไอ้เหี้ยกูโดนมาแล้วเรียบร้อย
<laughs> คุณน้าไม่พิมพ์นี่เราไม่รู้นะว่าพวกน้ามาจากที่ไหนกันเนี่ยนี่หล่อนมาจากไหนเนี่ย
เศร้าอ่ะ อ่อมมาก อ่อมมาก
เออหล่อนอาจจะมาจากโลตัสก็ได้หล่อนไปซื้อไม้เทนนิส ใครจะไปรู้
I came from ซอยสามัคค
อุ้ยแรงีมากเปิดเผยที่อยู่เวอร์ แล้วนางเจคนนี้มาจากไหนเนี่ย แม่มาเหรอเอียวดี
อืมอืมอืม
รุงรัง รุงรังรุงตัง
โอ้เยี่ยวแซ่บ
นางนี่คือมาจากไหน จำว่ามาจากทะเลก็ไม่ใช่เพราะว่ารองเท้าแบบนี้คือไม่เคยเห็นใครใส่ไปทะเล
<laughs>
นะจ๊ะนะจ๊ะ แต่ละคนคือเขาพิมพ์มาปะ You look weird sunscreen กูไม่ได้
ไม่
look weird จ้ะมึงดูด้วยว่ากูพิมพ์แล้วว่ากูมาจากดาวแมว
โอ้ ยโอ้ ย เปิดตลกอ่ะ อย่างน้อยมีคนตอบมึงและมองมึง อุ๊ย
อะไร พิมพ์ไปว่าอ่านด้วย
แปลกๆอืมสงครามปราสาท
จะได้รู้ว่ากูมาจากไหน ก็บอกอยู่ว่าธีมเนี่ย
สงครามปราสาท
I just came from เนี่ยต้องมานั่งด่ามันเนี่ย
สงครามปราสาท
เออนี่เห็นไหม Stop being mean she looks gorgeous เขาอวยกูหรือเปล่า
อื ม ชีไหนเอ่ย
มึงได้เยาวดี ไอ้เยาวดี
Oh my gosh
กูได้คะแนนเยอะกว่ามึงจ้า Black Sheep
Oh my gosh
เฮ้ยมึงที่หนึ่งที่สองมึงพวกเราอะคะแนนเท่ากันหมดเลย ทั้งเกม ทุกคนคะแนนเท่ากันคืออะไร
ฮะ ฮะ อึ้ง
อึ้ง
วันนี้จบคลิปแบบอึ้ง
อึ้ง
Oh my god
นี่ มีคนมาเทสระบบกับเราอีก
อุ้ยเปิดเหรอ
โอเค โอเคเอาเป็นว่าวันนี้นะเราได้ปะทะอารมณ์กับคนอื่นเอ้าในนี้ฉันจะปิดคลิปมาบ้างอีกโอเคก็ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะสำหรับพรุ่งนี้ เป็นแฟชั่นโชว์สุดท้ายแล้วทุกคนอย่าพลาดนะสำหรับซีรีส์แฟชั่นโชว์ นี้ ไป แยกย้าย